ครับ สวัสดีครับอาจารย์ที่รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพามาดูเชลยเจ้าหนึ่งที่ต่อได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ นี่ครับ นกเพิ่งต่อได้ตอน น่าจะเป็นสองอาทิตย์ที่แล้วครับผม ตัวที่ต่อได้อยู่หน้าบ้านนะครับ ขันนะครับ เมื่อเช้านี่ผมเดินมาเห็นเรียกเรียกยาวเห็นนกป่าบินมาแถวนี้ครับ ขึ้นเร็วมากเลยครับนกตัวนี้ ถามว่านิ่งไหมยังไม่นิ่งนะครับ แล้วก็ดันกรงด้วยบางทีก็สารพัดนะครับ แต่ก็ขัน ก็มีความแปลกของเขาอยู่ครับ มีหลายอาจารย์บอกว่านกดันกรงแล้ว มันจะเลี้ยงขึ้นยากหรือยังไงไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้มุดกรงอะไรดันกรงครับ ตอนแรกผมเอามาขังไว้ใส่กรงแบบตะข่าย มุดกรงดั้งจมูก ขาดหมดครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้กรงตัวนี้แทนครับ ก็เลยไปห้อยไว้อย่างนั้น แต่เขาก็เขาก็ขันตั้งแต่วันวันแรกอะตื่นเช้ามาก็ขันเลยครับ ผมกลัวเขาจะเจ็บหนักกว่านี้ผมก็เลย เอามาใส่กรงที่มันเป็นซี่ไว้ครับ ว่าจะใส่กรงไม้อยู่ครับ แต่ยังไม่มีเวลาครับ ปล่อยเขาไปก่อนครับ ถามว่าเวลาคนเข้าไปใกล้ดิ้นไหมก็ไม่ดิ้นนะครับ แต่เวลาอยู่เฉยๆเขาจะชอบมุดกรงครับตัวนี้ ก็แปลกอยู่เหมือนกันครับ นี่ขันแล้วครับ ขันเต็มเสียงแล้วนะผมว่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่นกบางตัวจะขันเสียงเบากว่านี้ แต่นี่ขันเสียงดังเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่ครับ เขาก็ไม่ได้ดิ้นมากครับ แต่เวลาอยู่คนเดียวชอบมุดกรงครับตัวนี้ นี่ครับ เดินมุดกรงมุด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 อยู่งั้นนะครับ ถ้าซี่ห่างกว่านี้หน่อยผมว่าลายเม็ดคอพังหมดนะครับ แต่มันดีอยู่ที่ขันไวแค่นั้นนะครับ ขันเรียบร้อยทุกอย่างครับ จดก็คูครับตัวนี้ แต่ผมยังไม่อยากจะจดเขาครับ เพราะว่า กลัวเขาจะหลบไปก่อนครับ เพราะว่ายังไม่คุ้นคนเท่าไหร่ นี่ครับ ก็นิ่งอยู่ในระดับหนึ่ง ปกตินกมันต้องสักเดือนสองเดือนถึงจะขัน อันนี้ขันตื่นเช้ามาขันเลยครับ ขันเหมือนปกติครับ จะเป็นนกเขาปล่อยมาหรือยังไงผมก็ไม่รู้ครับ แต่ดูสีมันก็สีขนป่าอยู่ครับ โอ้กล้องไม่โฟกัสเลยครับ นี่ครับ ก็มีความแปลกอยู่อย่างครับ ตาเขาจะดำทั้งสองข้างเลยครับ เหมือนมีคิ้วออกมานะครับ นี่ ดิ้นละ โดนไล่ นี่ครับ อันนี้รอยมุดกรงครับเนี่ยขอบตรงปากนะครับ ตอนเอาใส่กรงลวดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใส่กรงนี้ แทน ลักษณะ นกมีคิ้วด้วยนะ แปลกมาก ทั้งสองข้าง ขนจะคุมตาหน่อยครับ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ คิ้วดำๆทั้งสองข้าง อันนี้ไม่ไม่ใช่เพราะมุดกรงนะครับ มันเป็นของเขาเองตั้งแต่ได้มาทีแรกแล้วครับ นี่ครับ หลังจากถ่ายเสร็จเดินออกมาก็ขันเลยนะครับ จิตใจเขาดีมากเลยครับตัวนี้ ผมยอมรับเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับ ต่อมาได้แค่วันสองวัน ขันเลยครับ ขันเกือบจะเต็มเสียงเลยนะครับ ไม่หงอยเลยครับเสียง นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับผมว่า ครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ เพิ่ง หัดเล่นนกใหม่ครับ ก็ยังไม่เก่งครับ ก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ